มาค่ะทุกคน ฟังให้ดี ใครที่เกิดราศีนะคะสามราศีนี้จะมีราศี หนึ่งที่ฉุดไม่อยู่เลยแต่ครูขอพูดราศีที่ ปังอันดับสามก่อนมีสามอันดับ อันดับสามคือราศี ราศี ราศีธนูค่ะ ใครราศีธนูทุกคนคะใครที่เกิดราศีธนูนะคะก็คือวันที่สิบหกธันวาถึงสิบสามมกรานะคะคุณคะคุณจะได้ในเรื่องของงานกับเงิน สองเรื่องนี้ ทุกคนคะ งานกับเงินชัดมากมันเกี่ยวข้องกับดวงดาวนะคะเดี๋ยวมาบอกวิธีนะคะว่าให้ทำยังไงอ่ะต่อไปนะคะ ราศี ลำดับที่สอง ที่จะปังปุริเย่เรื่องงานเรื่องเงินเจาะเรื่องงานเจาะเรื่องเงินนะทุกคนเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรก็ว่ากันไปแต่ขอเจาะเน้นๆเนื้อเนื้อเอาเรื่องงานเรื่องเงินคือราศี ราศี พิจิกค่ะ อ่า มีนาเมษากวาดให้เรียบเงินอยู่ตรงไหนกวาดให้เรียบทุกคน ตั้งแต่สิบหกพฤศจิกาถึงสิบห้าธันวานะคะคือราศีพิจิกนะคะพิจิกนะคะทุกคนคืออันดับสองเลยนะเอออันดับสองใครเกิดราศีพิจิกมีนาเมษาทุกคนเงินมาทุกทิศทุกทางการงานเลิศ perfect อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สุดในสุด อ่ะ ตื่นเต้น อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งค่ะ อันดับหนึ่ง ของความเฮงความปังปุริเย่ความรวยฉุดไม่อยู่การงานการเงินเงินทองหล่นทับ ทุกคนมีทองให้ออกไปขายช่วงนี้ ไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันจะขึ้นมากขึ้นน้อยใครมีทองแล้วอยากเก็บเป็นเงินก่อนเอาไปขายเลยแต่ไม่ใช่ให้ขายทั้งหมดนะคะแต่ขายทำกำไรเลยค่ะสามราศีนี้ทุกคนคะรับรองเลย รับประกันเลยเออ ทุกคนปังปุริเย่เย่เย่ถ้าทำอย่างที่ครูบอก ครูเชื่อว่าทองจะไปแตะห้าหมื่นเลยนะเชื่อมาตั้งแต่นานแล้วค่ะเชื่อมาตั้งแต่เล่นหุ้นทองแล้ว นะอ่ะราศีนะคะที่จะรวยกับเงินกับทองกับงานก็คือราศี ราศี ราศีเมถุนค่ะ ราศีเมถุนนะคะก็คือคนที่เกิดสิบสี่มิถุนายนถึงสิบสี่กรกฎาคมค่ะ ใครที่เกิดราศีเมถุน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 ทุกคนค่ะมีทองก็ไปขายทองเอาเงินมาต่อยอดนะคะเพราะราศีเมถุนจะรุ่งเรืองทุกทิศทุกทางจะปังปุริเย่จะโอ้ยทุกคนบอกเลยว่าอันดับหนึ่งเพราะดวงดาวการเงินการงานไปตรงเขาเป๊ะ อ่ะทุกคนคะทีนี้จะมาบอกวิธีนะคะฟังให้ดีนะสำหรับสามราศีที่ครูบอกไปเมื่อกี้นี้ ฟังให้ดี สามราศีนี้ต้องไหว้พระแม่ธรณีกับพระแม่คงคา ฟังให้ดีนะคะคุณต้องไหว้พระแม่ธรณีกับพระแม่คงคาทุกวัน นะคะ มีนาเมษาค่ะสองเดือนไหว้ทุกวันนะคะไหว้หรือกรวดน้ำก็ได้ทุกคนไหว้ด้วยธูปหรือไหว้กรวดน้ำได้หมดเลยขอให้คุณไหว้นะคะสามราศีก็คือธนูพิจิกเมถุนสามราศีนี้นะคะไหว้พระแม่ธรณีพระแม่คงคาแล้วทรัพย์คุณจะปรากฏทรัพย์คุณอยู่ในอากาศทรัพย์คุณอยู่ในดินทรัพย์คุณอยู่ในบาดาล ทรัพย์ของคุณอยู่ทุกที่เลยแต่ทรัพย์จะงอกไม่ได้ถ้าคุณไม่ขอขมากรรมพระแม่ธรณีพระแม่คงคานะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้อีฉันไม่ได้ว่านะคะ ไม่ได้ว่าอะไรเลยแต่สองเดือนนี้ทำอย่างที่ลองทำนะคะสนุกสนุกทำแบบตั้งใจทำสนุกสนุกมีความสุข สามราศีนี้จะเบิกทรัพย์ได้ค่ะจะเบิกทรัพย์ตัวเองได้การงานการเงินเบิกได้หมดเลยทุกคนแต่ขอให้ไหว้พระแม่ธรณีกับพระแม่คงคาไหว้โดยการใช้ธูปก็ได้หรือไหว้โดยการใช้น้ำก็ได้เหมือนการกรวดน้ำนะคะกรวดน้ำอะค่ะอ่าแล้วก็ให้บุญส่งบุญให้พระแม่ธรณีพระแม่คงคานะคะแล้วก็ขอพรท่านขออโหสิกรรมท่านหากได้ล่วงเกินโดยตั้งใจไม่ตั้งใจนะคะแล้วก็ขอพรท่านค่ะ นะคะชาวสามราศีนี้บอกเลยค่ะคุณจะปังปุริเย่ฉุดไม่อยู่มีนากับเมษาคุณคะได้ผลลัพธ์อะไรเอามาส่งข่าวครูบ้างนะคะ อีฉันเนี่ยให้จนหมดเปลือกหาข้อมูลให้จนไม่รู้จะให้ยังไงเวลาคุณมีข่าวดีคุณได้อะไรคุณมาแจ้งอีฉันบ้างอีฉันจะได้แบบ ไปกระหึ่มหึมหึมให้พี่น้องเราได้แบบ สนุกสนาน